สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระ ผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel พบกันเช่นเคยเช่นเดิมแบบนี้นะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆวัน เมื่อรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ไม่ถึงไม่เกิน หก เดือน ผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพไม่เกิน หก เดือน ไม่ถึง หก เดือน จะได้รับเงินอะไรจากประกันสังคม เมื่อผู้ประกันตนท่านนั้นเสียชีวิตภายใน หก เดือน ขออธิบายแบบนี้กับประเด็นคำถามที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญชราภาพ หลังจากไปทำเรื่องที่สำนักงานประกันสังคม และสำนักงานประกันสังคม อนุมัติให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน แต่ขณะรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนไม่ถึงไม่เกิน หก เดือน แล้วเสียชีวิตลง ผู้ประกันตนจะได้รับอะไรจากสำนักงานประกันสังคม หนึ่ง หากผู้ประกันตนเสียชีวิตลงภายใน หก เดือน ขณะรับเงินบำนาญชราภาพไม่เกิน หก เดือน ผู้ประกันตนจะได้รับเงินเป็นก้อนส่วนที่เหลือ หรือเงินเป็นก้อนส่วนที่เหลือไม่เกิน หกสิบ งวด ทายาทจะเป็นผู้ได้รับเงินก้อนบำเหน็จเท่านั้น ขยายความอธิบายยกตัวอย่างเช่น ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ห้า เดือน รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว เท่ากับเดือนละ สามพัน บาท ห้า เดือน รวมเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนเสียชีวิตขณะรับเงินบำนาญชราภาพเดือนที่ห้าจะเข้าเดือนที่หก ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จเป็นก้อน เท่ากับจำนวน ห้าสิบห้า งวดที่เหลือ หรือเท่ากับจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเป็นเงินก้อน ให้กับทายาทสายตรงลำดับที่หนึ่ง ได้แก่พ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย สอง ผู้ประกันตนยังจะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าทำศพจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับผู้จัดการศพ และ สาม ผู้ประกันตนยังจะได้รับเงินสงเคราะห์การตาย ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่เกินไม่ถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ งวดหรือ สิบ ปี ทายาทผู้ประกันตนยังจะได้รับเงินสงเคราะห์การตายจำนวน สอง เดือนเฉลี่ย ในกรณีที่ผู้ประกันตน มี เงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนนะครับหรือทายาทที่จะได้รับเงินจะได้รับเงินเฉลี่ย สอง เดือนก็เท่ากับ สามหมื่น บาท แต่หากผู้ประกันตนท่านนั้นส่งเงิน สมทบมาแล้วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนหรือเกิน สิบห้า ปี ส่วนใหญ่ผู้ประกันตน ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะส่งเงินสมทบมาแล้วเกิน สิบห้า ปีทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเงินเป็นก้อนเป็นเงินบำเหน็จ กรณีสงเคราะห์การตายเท่ากับเฉลี่ย หก เดือน หากมีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินทายาทผู้ประกันตนก็จะได้รับเงิน เก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ และก็มีคำถามถามเข้ามาอีก ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกิน หก เดือน เงินสงเคราะห์การตายเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ทายาทยังจะได้รับหรือไม่ ทายาทจะไม่ได้รับเงินกรณีสงเคราะห์การตายและเงินเหมาจ่ายค่าทำศพแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกินกฎหมายที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ขอขยายความกฎหมายที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดก็คือในกรณีที่ผู้ประกันตน นะครับพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หก เดือนหลังจากที่พ้นสภาพ ผู้ประกันตนยังจะใช้สิทธิ์ ของสำนักงานประกันสังคมได้ สี่ กรณี ซึ่งก็ได้แก่กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย และกรณีคลอดบุตร เห็นไหมครับ ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพเกินเลยมาแล้ว หก เดือน หก งวด ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเฉพาะเงินบำเหน็จส่วนที่เหลือ นะครับ ส่วนที่เหลือ ที่ยังไม่ได้รับ หกสิบ งวด ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ สามพัน บาทต่อเดือน รับมาแล้ว สิบ เดือนเท่ากับ สามหมื่น ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จเป็นก้อนส่วนที่เหลือเท่ากับ ห้าสิบ งวด เพราะว่าผู้ประกันตนรับเงินมาแล้ว สิบ งวด ดังนั้นทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับเงินก้อนบำเหน็จเท่ากับ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท เท่านั้น เป็นต้น ก็เกิดคำถามอีก ในกรณีผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกินเลย หกสิบ เดือนเกินเลย หกสิบ งวด แล้วหากผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทจะได้รับเงินอะไรจากสำนักงานประกันสังคมอีก คำตอบก็คือ ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกินเลย หกสิบ เดือน หกสิบ งวด ทายาทจะไม่ได้รับเงินอะไรทั้งสิ้นจากสำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดชอบคนละหนึ่งไลค์ แล้วที่สำคัญกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ